ผู้ชายเนี่ยเป็นเพศคนที่เป็นผัวเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบหนีปัญหาแล้วปล่อยเขาสางปัญหากันเป็นเมียน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บยังไม่มีคู่มาเป็นเมียน้อยบางทีคนที่เคยเป็นเมียหลวงมาก่อนแล้วตอนนี้เป็นเมียน้อย คือเคยโดนแย่งและเอาคืนก็มี มันมีแม้กระทั่งว่ากันเถียงกันในศาลกลับบ้านเนี่ยขนลูกกลับบ้านอ่ะมีแม้กระทั่งขนาดนั้นอ่ะคนเราอ่ะ วันนี้ผมอาจจะรักคุณมากนะแต่ว่าผ่านไป10 ปีมันไม่เหมือนเดิมมันคือการสมัครใจที่เข้าไปเดิมพันบางคนอยู่ด้วยกันมา20 ปี30 ปีไม่เคยมีเลยแต่มาใจแตกตอนแก่
ลูกเมียน้อยได้สิทธิ์เหมือนลูกเมียหลวง
ถูกต้องครับ
แต่เมียน้อยไม่ได้เท่าเมียหลวงแน่นอนไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้แน่นอนไม่ได้
มีทะเบียนสมรสก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีปัญหา
จะมีสักกี่ใบมันก็ทรยศอยู่ดี มันก็ทรยศอยู่ดี
เขาอยู่กับเธอก่อนแต่ถ้าเขาไม่ลงหลักปักฐานไม่ลงเอกสารว่าเป็น ผัวในทะเบียนสมรสเป็นผัวแค่บนเตียงก็ถือว่าเป็นเมียน้อยทันทีถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับเขาอยู่กับลูกมาหลายปีอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยก็พอสามีไปเจอกับผู้หญิงคนใหม่ไปจด
เออ เออ
กลายเป็น เมียน้อย
มีใช่ไหมที่แบบว่าเมียหลวงที่ไม่มีทะเบียนสมรสมาขอให้ไปฟ้องเมียน้อยที่มีที่ถือสมรสอยู่ที่ถือทะเบียนอยู่
ถามว่ามีคนโทรมาปรึกษาไหมมีครับมีแต่มันไปไม่ได้ครับอยู่ดีๆก็กลายเป็น
อุ้ย
เมียน้อยบางคนอยู่มาหลายปีอย่างเงี้ยเขาไปจด
คือลูกโตแล้วน่ะ
ใช่มี
แต่สุดท้ายผัวไปจดทะเบียนกับคนใหม่ กลายเป็นว่า
ตัวเองเป็นเมียน้อย
เฮ้ยเขาเป็นเมียหลวงอยู่ดีเพิ่งรู้ตัวเองเป็นเมียน้อยเพราะว่าผัวไปจดทะเบียนสมรสคนอื่นอย่างนี้
ครับ
อันนี้ก็ไม่ช่วย
ช่วยไม่ได้เพราะตามกฎหมาย
แล้วฟ้องยังไงฟ้องไม่ชนะหรอ
ไม่ได้ฮะเขาดูทะเบียนสมรสเป็นหลักแต่ทีนี้พอ
เฮ้ยกฎหมายทำไมกฎหมายใจร้ายอ่ะ
คนใหม่มีทะเบียนสมรสปั๊บเนี่ย
อ่ะ
เราก็อยู่กินกับผัวมาตลอดเลยชีวิต
อ่ะ
กลายเป็นเมียน้อยโดนเมียใหม่เขาฟ้อง
อ๋อ
เพราะเขามีทะเบียน
เธอก็ใจร้ายไงเธอไม่ดูแลเมียน้อยเลยบางทีเมียน้อยเขาอาจจะต้องการทนายเก่งๆอย่างเธอหรือเปล่าแล้วก็
มีทนายที่เก่งๆกว่าผมเยอะ
ไม่เมียน้อยอาจจะต้องการทนายดีๆเก่งๆแล้วมาบอกว่า ฉันถูกเมียหลวงกระทำมาค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมพูดเลยนะ
อ่า
ว่า มันจะพูดอย่างนั้นไม่ได้การที่คุณจะครองเรือนคุณจะมีคู่สมรสคุณจะมีแฟนทะเบียนสมรสเป็นเรื่องสำคัญไหมที่คุณต้องตรวจสอบ
อืม อืม
เรื่องประวัติเขา เรื่องอื่นๆ
พี่บอยเข้าใจไหมคุณเราจะบอกว่าถ้าเป็นเมียน้อยมันก็ผิดจะถูกอะไรเธอก็ผิดเขาจะทำเธอยังไงเธอก็ผิด
ใช่ ใช่เพราะคุณยอมรับกติกานี้ตั้งแต่ แรก
อืม
คุณควรจะไปตรวจทะเบียนสมรสคุณควรจะดูประวัติเขาไม่ใช่ว่าเอะปุ๊บ ฉันโดนหลอกฉันโดนหลอกมันพูดง่าย
มีไหมส่วนใหญ่เมียน้อยจะเป็นอย่างนี้
มีโดนหลอก
ไพ่ใบแรกที่เมียน้อยหงายมาคือก็ไม่รู้นี่คะว่าเขามีเมียแล้วหนูโดนหลอกค่ะ
โดนหลอกไม่รู้ ใช่เป็นคลาสสิกเลยหนูไม่รู้อันดับแรกก่อน
หนูไม่รู้
ผัวพี่มาเองหนูไม่ได้ผิด พี่อยากได้พี่ก็คืนไปสิพี่มาเอาเขาคืนไปสิ ไม่เสียหายพี่ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
อ๋อ
พี่ไม่มีความเสียหายนี่ตอกย้ำอีกพี่ไม่ได้เป็นคนดังพี่ไม่ต้องได้รับความเสียหายอะไรเลย หนักไปอีก
ผู้หญิงบางคนกินอยู่จนลูกเติบโตแล้วเพิ่งรู้ตัวเองเป็นเมียน้อยเพราะผัวไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงคนอื่น
ครับ ครับ
จากที่เคยเป็นเมียหลวงอยู่กลายเป็นเมียน้อยทันทีเพราะกฎหมายเอา ทะเบียนสมรสเป็นหลัก
ทะเบียน
กฎหมายก็ไม่แฟร์สิถ้าอย่างนี้
คือกฎหมายแฟร์นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราไม่อยากตกเป็นเมียน้อยเลยจดก่อนเลย แต่งปั๊บจดเลยนี่แก้ปัญหาได้ดีมากเลยเพราะว่ามัน
อ๋อ ทะเบียนสมรสก็แค่กระดาษใบหนึ่ง ตอนรักกัน ทะเบียนสมรสก็แค่กระดาษใบหนึ่งแต่นี่ให้รู้ไว้นะนี่คือตัวอย่างที่
มันมีดีกว่าไม่มีเราต้องเข้าใจส่วนเราจะใช้หรือไม่ใช้ว่ากันอีกทีนึงมีก่อนคือปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยการจดทะเบียนเนี่ยมันออนไลน์หมดละสมมติว่าจดทะเบียนปีนี้ต่อมาปุ๊บอีก 3-4 ปีเขาไปจดกับคนอื่นปั๊บเนี่ยเสียบัตรประชาชนปั๊บเด้งหมดเลย
มันไม่ได้
รู้เลย รู้เลย
เขาเรียกสมรสซ้อนมาก่อนมีแต่นี้มันมีไม่ได้
ใช่ไม่มีแล้ว
สมัยก่อนมีจริงๆเนาะ20-10 ปีที่แล้วที่ไม่มีออนไลน์อ่ะ
ใช่ที่ จดมือกันใช่
ที่จดมือก็คือผัวก็จดไปหลายเมียเลย
ใช่ครับ
มีสมรสอยู่หลายเมียเลย
ใช่ทีนี้ถ้าเราป้องกันโดยที่โอเคละเป็นคู่สมรสเราปุ๊บมันจบเราไม่ต้องไปหวั่นว่าเราจะเป็นเมียน้อย เลยมันจบแล้ว
มีไหมที่แบบว่า เมียหลวง ไปฟ้องเมียน้อยได้เมียน้อยแบบ ผัวตัวเองนี่80ไปมีเมียน้อยอายุ20อย่างเงี้ยมีไหม
ถามว่าถึงขั้นนั้นไหม
อายุเยอะๆกับเด็ก
มี70กว่ากับประมาณ28นี้
อ๋อเหรอก็ฟ้อง
มี แล้วก็มีประเภทที่แบบว่าเราฟ้องไปปุ๊บผัวฟ้องหย่าฟ้องสวน เมียหลวงก็ไม่ยอมให้หย่า อย่างนี้ก็มี
มีหรือไม่หย่า
ไม่หย่า ให้บางทีอาจจะเพราะเป็นเพื่อนแล้ว feel นั้นแล้วอ่ะ feel คนแก่แล้ว
แกล้งมึงไป
แกล้งขังไว้อย่างเงี้ย
ฉันไม่ได้มองค่ะว่าเป็น feel เอาเพื่อนแล้วไม่ใช่ค่ะกูแกล้งมึงเมื่อไหร่กูจะหย่ากับมึง
ใช่ก็ขังไว้
มึงจะอยู่กับมันก็ไปสิคะ
ขังไว้
ขังไว้รอมึงตายกูได้สมบัติหมด
เขาเรียกว่าขังไว้ มันมีแม้กระทั่งประเภทว่าฟ้องกันอ่ะไปรถคันเดียวกันอ่ะเอามีขนาดนั้นอ่ะเอาผัวเมียในฟ้องกันที่ศาลเนี่ยไปคันเดียวกันลงศาลปุ๊บเนี่ยว่ากันเถียงกันในศาลกลับบ้านเนี่ยขนลูกกลับบ้านอ่ะมีแม้กระทั่งขนาดนั้นอ่ะคนเราอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
มันขนาดนั้นนะพี่ยิ่งกว่าละคร
ละครไหม
ไม่ชีวิตจริง
นี่ละครสงครามสมรสของพี่สันสีแก้วหล่อช่องวัน 31หรือเปล่า
เอาเหรอ ชีวิตจริงมีแบบนี้เลย
แล้วเขาฟ้องกันทำไมอ่ะเขามารถคันเดียวกัน
ก็ไม่รู้สภาพเลยที่แบบถูกบังคับมาเมียก็บอกว่าถูกผัวบังคับมาคันเดียวกันนู่นนั่นพอไปเจอที่ศาลผัวก็เล่นละคร แบบน้ำตาตกอย่างนั้นแต่พออ่านแชทดูปุ๊บมึงไปกับลูกมึงไม่เอากูไปอันนี้อย่างนี้มี มีแบบนี้ด้วยแต่ว่าพอไปถึงศาลปั๊บร้องไห้ผมรักลูกหอบลูกไถลูกไป มันมีจริงๆพี่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่พอหลักฐานเนี่ยท่านดูแล้วกัน
เออว่ะเป็นทนายนี่เหมือนละครเนาะแสดงว่าละครที่เราดูดราม่ามากๆอันเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย ชีวิตจริงการเป็นทนายมันมากกว่านั้นเยอะ
มากกว่าเยอะเลยครับ ละครถามว่าละครดีไหมดีแต่นั่นคือแค่เศษเสี้ยวชิป
ชีวิตคน เธอดูไหม
ดูนิดนึงครับ
สงครามสมรสช่องวันเธอก็ดูช่องสามเธอดูไหม
ดูครับ
ก็ดูทั้งสองช่อง เพราะชีวิตทนายอะเนาะ
ใช่ครับก็ต้องดู ก็บางทีอาจจะต้องมาตอบ FC ตอบแฟนคลับว่าที่เขาถามมาแบบเนี้ยที่ละครมันใช่ไหม
<laughs> แล้วใช่ไหม
ใช่ครับบางส่วนใช่บางส่วนอาจจะไม่เหมือนละครเพราะชีวิตจริงมันไม่เหมือนละคร
คือมันมี detail บางครั้งมันพูดยากเนาะแต่ละเคสถูกไหมคะ
ใช่ครับตัวแปรมันไม่เหมือนกัน ละครเขาใช่เขาแบบนั้นบางทีในละครคือเขามีฐานะ
อืม
ที่ดีนู่นนี่นั่นแต่ว่าในชีวิตจริงมันไม่ใช่เหมือนเขา
อืม
จะดูละครแล้วมาเป็นตัวเองอ่ะมันไม่ได้ฮะคนละเรื่อง
อืมชีวิตจริงของเมียหลวงเวลาให้ทนายพัฒน์ฟ้อง
ครับ
อยากได้อะไรที่สุด
คืออันดับแรกก่อนศักดิ์ศรีก่อน อยากได้คำว่าชนะก่อน บางเคสบอกว่าขอแค่พี่ชนะตัวเลขไม่สนเอาให้พี่ชนะก่อนใช่ครับ
อ๋อเหรอ โอ้บอยเข้าใจมาตลอดว่าพี่บอยเข้าใจเลยว่าส่วนใหญ่ฟ้องอ่ะแบ่งสมรสสินสมรสหรือสิทธิการเลี้ยงดูบุตร
มันหลายอย่างประกอบกันบางเคสอาจจะฟ้องเฉพาะเมียน้อยอย่างเดียวโดยที่ไม่ฟ้องหย่าสามี เลย
อ๋อเอา
เอาลุยเฉพาะคนนอกเลย
คือพูดง่ายๆว่า กันผัวไว้ไม่ยุ่ง
รักผัวหลงผัวเอาผัวไว้ลุยมันก่อนลุยคนนั้นก่อน
อ๋อ เอาเมียน้อยมึงจ่ายเงินกูมา
ใช่ครับ
นี่ในชีวิตรอบตัวเนี่ยมีเรื่องเมาส์มอยเนี่ยนะคนรู้จักที่ไม่ใช่ดาราเนี่ยฟ้องเมียน้อยของผัวเนี่ยได้เงิน
ครับ
6-7 ล้านนะ
มันก็จะมี
เป็นเมียน้อยอยู่นี้นะ มึงกินผัวเขาที่เขาเก็บเงินย้อนหลังนะ ฮัลโหลจริงๆใช่ไหม
บางคนเนี่ยอ้างว่าไม่รู้เนี่ยไปคบกับสามีเขาแค่ประมาณชาวบ้านนะ
อ่า
2 เดือน
อ่า
โดนไป300,000ศาลตัดสินให้300,000เลยต้องจ่าย 300,000 ยึดทรัพย์กันได้ด้วย
โอ้ ตายแล้ว โอ้เหรอเพราะฉะนั้นเป็นเมียน้อยสมัยนี้เนี่ยไม่ได้ว่าได้ผัวเขาฟรีๆนะคะ
ใช่ เขาไม่ได้แต่งนะเขาไม่มาแต่งคุณนะแต่คุณต้องจ่ายเงิน
เออ เงินอีกใช่ไหม
ค่าเหมือนค่าเช่าผัวเขาอะค่าสึกหรอผัวเขา
ใช้ คำนั้นแล้วกันนะใช่ไหมเช่าผัวจ่าย
ใช่ครับ
2-3 แสนนี่แค่2เดือนถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าพี่บอยเข้าใจแบบนี้ฟังแบบนี้เพื่อให้คนดูที่ดูเราเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยไม่เมามอยอย่างเดียวเนี่ยนะ
ครับ
การฟ้องในเรื่องของคดีเมียหลวงเนี่ยโอเคละหนึ่งฟ้องเมียน้อยเลย
ครับ
ถูกป่ะกับสอง ฟ้องผัวด้วย
ครับ
บางคนฟ้องทั้งสองแบบ
ครับ
บางคนฟ้องเมียน้อยอย่างเดียว
ครับ
ทีนี้มาถึงฝั่งฟ้องผัวฟ้องผัวนี่คืออะไรแบ่งสินสมรส
ครับ
ฟ้องหย่าขอค่าเลี้ยงดู
ครับ
อย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ขอเลี้ยงดูสิทธิ์ในการดูแลบุตร
ใช่ครับ
ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้ส่วนมากจะจบกันคดีลักษณะแบบนี้จบกันที่การพูดคุยนะ
คือศาลให้ไปตกลงกัน
ก็คุยนี่แหละคุยที่ศาลนี่แหละเดี๋ยวเอาคนกลางมาเอาผู้พิพากษาสมทบเอาผู้ประนอมมาศาลพูดคุยเองเจรจาเองคือคดีมันเป็นคดีครอบครัวมันตัดสินครับแต่ว่าเน้นการไกล่เกลี่ยเน้นการไกล่เกลี่ยเป็นหลักใช่ครับเพราะมันออกแบบไม่ได้คือโดยหลักแล้วเนี่ยสมมติว่าคดีเกี่ยวกับลูกเนี่ยแยกกันจะให้เด็กไปอยู่กับคนนั้นให้เด็กไปอยู่คนนี้มันยากมันจะต้องให้แบบพ่อแม่ลองออกแบบดูซิว่าวันนี้อยู่กับใครเดือนนี้อยู่กับใครใครจ่ายจ่ายเท่าไหร่จ่ายยังไงส่วนมากศาลจะให้คุยแล้วมันจะจบกันที่การเจรจานี่แหละครับ
อ่า อ่า ศาลไม่ตัดสิน คุยกันก่อน เป็นทนายนี่ ยุ่งเรื่องชาวบ้าน 100% นะมากกว่านักข่าวบันเทิงอีกเนาะ
ชาวบ้านเขาไม่ยุ่งกันแล้ว
<laughs> เอาเหรอ
แล้วเราก็เข้าไปยุ่ง
อ๋อไม่เหมือนนักข่าวบันเทิงฉันใช่ไหมฉันนี่ไปยุ่งเองเหรอ
ไม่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 
ฉันไปยุ่งเองใช่ไหม
ไม่ทราบไม่ทราบ
เมียน้อยบอกว่าฉันพร้อมจ่ายฉันรวย บางคนมีเงินก็พร้อมเป็นเมียน้อยนะ
ถามว่ามีไหม จ่ายมาซื้อเอาผมก็พร้อมบอกเลยว่า แลกขาย
จริงเหรอ
จริง
ว้ายเมียน้อยก็คือทนายพัฒน์บอกว่าคุณเอาผัวเขาไปใช้เอามา1 ล้านบาทสมมุติ
ถ้าสมมติว่าซื้อก็บอกเมียหลวงเลยครับขาย ไม่ต้องอยู่เขาไม่รักเราแล้วเขาไปแล้ว เงินเท่านั้นที่สำคัญในการใช้ชีวิต
<laughs> แม่งผี
จริงผมพูดจริงเลยแล้ว
มีอย่างนี้ด้วย
มีด้วยแล้วมีด้วยแบบนี้ วันนี้ปุ๊บขอโทษกันจบทำสัญญาจ่าย3 ล้าน เลิกเลยอย่า
อย่า
แล้วเขาก็ไปแต่งกับคนใหม่เลยอันนั้นเรื่องของคุณเลยกำเงินไว้ก่อนสำคัญสุดเงิน คือเขาเป็นเมียน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บยังไม่มีคู่มาเป็นเมียน้อยบางทีคนที่เคยเป็นเมียหลวงมาก่อนแล้วตอนนี้เป็นเมียน้อย คือเคยโดนแย่งและเอาคืนก็มี แต่ว่าไม่ได้แย่งเอาคืนคือแย่งผัวคนเดิมคืนนะ ไปแย่งผัวชาวบ้านต่อแต่ก่อนตัวเองเคยเป็นหลวงมีทะเบียนสมรสผ่านคดีแบบนี้มาปุ๊บหลังๆมาเป็นน้อยเขา
เดี๋ยวก่อนกูงง มีเหรอ
มี
เป็นเมียหลวงฟ้องชนะแล้ว
ใช่ต่อมาเคสหน้ามาปั๊บมาเป็นน้อยเขา
ทนายพัฒน์ค่ะช่วยหน่อยค่ะพี่ไปเป็นน้อยเขา
อ๋อนี้ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยไม่เอาเลยด่าเพิ่มด้วย
เป็นเมียน้อยเขา
มีครับ
ทำไมอ่ะคนเรามันเป็นอย่างนั้นได้อะทั้งที่ตัวเองก็ผ่านคดีชนะ เป็นเมียหลวงที่ชนะ
ความรักความหลงมันห้ามกันไม่ได้ความรักความหลงความเชื่อคือไม่รู้จะเตือนยังไงบางคนถึงขั้นเตือนไม่ได้
โอ้โห
ยังมีความอยาก ชนะอย่างเดียวอยากได้อย่างเดียวฉันต้องได้
เอาก็ไปซื้อผัวเข้ามาสิถ้าอย่างนั้นก็
ก็นั่นแหละครับดีสุด ทางออกที่ดีสุดคือจ่ายเงินหาเองไม่ได้ ซื้อ
แล้วเธอไม่สงสารทนายเมียน้อยเหรอ
พี่ต้องดูทนายเมียน้อยก่อนแซบเหมือนเมียน้อยไหม
ส่วนใหญ่ทนายจริงเหรอส่วนใหญ่ทนายเมียน้อยเขาก็จะเป็นแบบ
เวลาเขาว่าความอ่ะ
เอาอะไรมาสู้อ่ะเป็นทนายของเมียน้อยฝั่งเมียน้อยเอาอะไรมาสู้อ่ะ
โอ้โหทุกรูปแบบตั้งแต่ว่าไม่ได้เป็นชู้นะไม่รู้ไม่ได้เป็นชู้นะไม่เปิดเผยไม่เสียหายทำไมผัวพี่ไม่อยากกับผัวล่ะแล้วทำไมพี่ไม่ฟ้องหย่ากับผัวแล้วพี่ฟ้องหนูได้ยังไงอย่างนี้มีหมด เขาสู้มาหมดทุกรูปแบบแซบเหมือนกัน
ทนายเมียน้อยก็
ต้องทำหน้าที่ให้กับเมียน้อย
ก็คือสู้ไม่ถอยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ผิดก็โอเคก็สู้กันไปหรือบางคนไม่รู้ว่าตัวเองกระทำผิด
ครับ
อะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นคนเป็นทนายก็ต้องทำทั้งฝั่ง
โจทก์และจำเลย
โจทก์และจำเลยแต่ว่าเธอเล่นถือไพ่แบบว่าเธอเล่นโจทย์ง่ายไง
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
โจทย์เมียหลวงอะฉันว่าโจทย์ง่าย ฉันว่าโจทย์เมียน้อยยาก
โจทก์เมียน้อยง่ายกว่า
ฮะ ฮะ
โจทก์เมียน้อยง่ายกว่าผมบอกเลยว่าเมียหลวงยากกว่า
ทำไมทำ มันยากกว่ายังไงฉันว่าเมียน้อยยังไงสู้ก็แพ้
เมียหลวงเนี่ยถ้าสมมติว่ามันง่ายนะมันฟ้องกัน ทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วหลักฐานนี่หายากมาก หลักฐานเนี่ยหายากมากแล้วหลักฐานแบบไหนที่กฎหมายเขาใช้กฎหมายเขาเอาศาลเขามอง
โอ้ อ่ะมาพูดเรื่องนี้ก็ดีกำลังจะถาม
สำคัญ
เมียหลวงปลดฟาง หลักฐานอะไรบ้างที่เวลาเราแบให้ศาลดูหรือมาคุยกับทนายทนายบอกโอ้โหนี่แบบใช่เลยแม่งดีมากเป็นหลักฐานที่แบบฟ้องชนะอ่ะมีอะไรบ้าง
หลักฐานที่ใช้คือรูปถ่ายส่วนมากผมจะขอเป็นรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอและขอไม่ใช่ว่าเหตุการณ์เดียวนะต้องขอไม่ต่ำกว่า5เหตุการณ์ ไม่ต่ำกว่า 10ภาพ
ห้า อ๋อ
พูดเหมือนง่ายแต่หาสิหาได้ไหมอ่ะเขาไปด้วยกันไปที่นั่นที่นี่ด้วยกันชัดได้ไงว่าผัวเมีย
อืม อืม เขาเดินด้วยกันมันก็อาจจะไม่ได้โยงความสัมพันธ์ใช่ไหม
เป็นเพื่อน ใช่แต่ว่าเราต้องหาที่ทำนองชู้สาว
เช่น
เช่นที่ไปกินข้าวด้วยกัน ตักอาหารให้กันมีจับมือกันหอมแก้มกอดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยหรือว่าไปกับ
โอ้มันยากนะ
ยากครับหรือว่าไปกับไปงานแต่งงานบวชนะสมมุติว่าไปงาน
ไปงานที่
สังคม
ไปงานออกสังคม
อาจจะใส่เสื้อผ้าเหมือนกันถือกระเป๋าให้กัน
โอ้สัญลักษณ์ตรงนี้ก็ลิงก์ได้อุ้ยตาย
ก็สำคัญนิดนึง
ทุกอย่างหมดเลย
ใช่ครับหรือว่าเขาไปโพสต์ในโซเชียลต่างๆ Facebook Instagram TikTok เอาต้องโพสต์ต้องคอมเมนต์เอามาหมดเลย
เพราะฉะนั้นเมียหลวงจะฟ้องก็ไม่ได้หมายความว่าแค่รู้สึก
ไม่ได้เลยความรู้สึกไม่ได้
หรื อผัวไม่ทำการบ้านกับฉันมา1 ปี มาฟ้องอย่างนี้
อันนั้นเราคิดแต่กฎหมายคิดเขาเอาหลักฐาน นะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้คือเราก็บอกว่าเอารูปถ่ายที่เป็นชู้กันเปิดเผยไม่ต่ำกว่า5เหตุการณ์ไม่ต่ำกว่า10ภาพเขาก็พยายามที่จะเมียหลวงก็พยายามที่อธิบายก็มันไปอยู่ด้วยกันนี่คะก็มันมีลูกด้วยกันนี่คะก็มันนั่นก็มันนี่
อ่า อ่า
อันนั้นมันคือมันผมไม่เห็นเอาหลักฐานให้ผมดู
โอ้โห
ไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้
อย่างนี้ทนายพัฒน์จำเป็นต้องมีเขาเรียกนักสืบ
นักสืบให้เขาหาเองเมียหลวงต้องหาเอง
ไม่มีเหรอไม่มีเครือข่ายเหรอ
ไม่มีบริการไม่อยากเป็นทนายให้ขนาดนั้นไม่อยากให้เขาพิพาทกันขนาดนั้นคุณอยากได้คุณตามเองคุณหาเองบางเคสหลายๆเคสที่ชนะกันดีหรือฟ้องกันอ่ะก็มาจากนักสืบเลยเพราะว่าเขาลับๆนี่แหละ แต่ต้องใช้นักสืบไปตามสืบ
เขาจะตามยังไง
ไม่รู้ว่าเขามีวิชาชีพของเขาอ่ะ
อุ๊ยเธอใช้คำว่าวิชาชีพนักสื
มันเป็นอาชีพหนึ่งที่เขาทำเฉพาะทางมันต้องถือว่าเป็นวิชาชีพถามว่าให้เราไปตามคนนั้นเดินตามเขาก็เฮ้ยคนนี้หน้าแปลกแล้วคนนี้ใช่แล้วไม่รู้ว่าเขาหามาได้ยังไงนะ
บ อ๋อ อืม อืม
บางคนช็อตเด็ดมากเขาหาได้อ่ะ
โอ้โหเนาะ
ใช่ครับเขาหาได้ใช่ครับ
อาชีพ อยากบอกอะไรกับเมียน้อย อะไรที่ลิจะเป็นเมียน้อยหรือลิจะกินผัวเขาอะไรที่ต้องระวัง
ต้องจ่ายแล้วก็ต้องเจ็บด้วยมันมีบางเคสเนี่ยคุณเป็นเมียน้อยเขาคุณแย่งเขาอ่ะ บางคนนะผมอยากจะบอกว่ามาร้องห่มร้องไห้กับเรา เป็นเมียหลวงเหมือนพี่บอกแหละตอนแรกเป็นเมียน้อยพอได้ผัวเข้ามา
อืม
เป็นเมียหลวงตัวเองมีทะเบียนสมรส
อืม
สุดท้ายแล้ว ตัวเองมานั่งเจ็บเองเพราะหนึ่งกลัวว่าผัวเนี่ยจะกลับไปหาเมียเก่าถ่านไฟเก่ามันก็คุก
โอ้
ถ่านไฟเก่ามันก็ร้อนมันมีโอกาสได้เหมือนเดิมเขาไปกลับไปหาลูกนี่แหละตัวเองก็ลำบาก
เจ็บอีก
ครับแล้ว
ต่อทะเบียนเป็นเมียน้อยที่มีทะเบียนสมรส
ที่แย่งเขามา
แต่ก็ไม่ได้มีความสุข
ใช่ครับ
เพราะสุดท้ายแล้ว
กลัวเขากลับไปหาที่เดิม
เขาก็มีลูกกับเมียหลวงที่ไม่มีสมรสใช้คำนี้
เมียเก่า เมียเก่าอ่ะทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยเพราะตัวเองมาด้วยความเป็นเมียน้อยแย่งเข้ามา
อ่า
แม้กระทั่งกลัวคนเก่าและกลัวคนใหม่ที่กลัวคนใหม่ทำเหมือนตัวเอง
โอ้โห
นี่ซ้ำมากผมเจอมาเหมือนกัน
โอ้ เยอะใช่ไหม
ใช่เพียงแต่ว่าเราพูดไม่ได้คือสุดท้ายเราก็รู้เวลามันสืบกันมันสางกันหมดแล้วว่าที่ไปที่มาเป็นยังไง
แล้วมีไหมอันนี้ถามอีก ขึ้นศาลเมียหลวงฟ้องเมียน้อยผัวก็ไปสุดท้ายกูไม่เอาทั้งหลวงไม่เอาทั้งน้อยไปเลยดีกว่า
คือ แบบนั้นเยอะมากที่สุด
ฮะ
คือปล่อย
ฉันถามเล่นๆ
คือปล่อยผู้หญิงอ่ะลุยกัน ผู้ชายนี้ไม่ยุ่ง ผู้ชายไม่ยุ่งเลยคือเอาเลยเธอยุ่งเธอก็ใส่กันเลยดีไม่ดีมันไปมีคนใหม่แล้วรอแล้วเพราะเธอยุ่งกันอยากก็ได้ไม่อยากก็ได้ก็ ไปเอาเงินกัน
พูดง่ายๆว่าเบื่อมึงสองคนละ
ประมาณนั้นเพราะไม่มีปัญหาผู้ชายเนี่ยเป็นเพศคนที่เป็นผัวเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบหนีปัญหาแล้วปล่อยเขาสางปัญหากันผู้หญิงทะเลาะกันหลายๆคนทะเลาะกันด่ากันเกลียดกันเพราะอะไรเคยเจอหน้ากันไหมไม่เพราะผู้ชายคนเดียวไม่เคยเจอหน้ากันแต่เกลียดกันมากเลยผ้ชายหนีฮะ
อืม อืม อืมู เป็นเมียหลวงที่ไม่มีทะเบียนสมรสวันหนึ่งก็จะเป็นเมียน้อย
อาจจะเป็นเมียน้อยได้
คนมีทะเบียนสมรส ในอดีตมึงก็อาจจะเป็นเมียน้อยมาก่อนที่
ที่มาเป็นหลวง
มาเป็นหลวงที่มาเกาะสมรสโอ้ซับซ้อนไปหมดเนาะชีวิต
ที่ถูกต้อง ครับ มันไม่เหมือนกันไม่มี box set ที่แบบเดินไปแบบ1 2 3 4 5บางคนอาจจะข้ามไปทางนี้บางคนจะมาแบบนี้
ถ้าเราได้ อยู่กินครองเรือนกับผู้ชายที่ดี ไม่มีสมรสก็ไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นปัญหาครับ
แต่ มีสมรสมีทะเบียนสมรสก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีปัญหา
จะมีสักกี่ใบมันก็ทรยศอยู่ดี มันก็ทรยศอยู่ดี ถ้าคนมันจะเป็น
มิน่าล่ะทนายพัฒน์บอกผมไม่จดกับใครเลยผมไม่มีเมียไม่มีเมียใช่ไหมเธอ
ไม่มีครับยังโสดอยู่
ยังโสดอยู่มีแฟนไหม
ยังไม่มีครับยังโสดอยู่
ไม่กล้าไง ไม่กล้าไงเป็นทนายเองไงก็กลัวไง
คือเห็นเยอะพี่เห็นค่อนข้างที่จะเยอะ
พอเห็นเยอะแล้วไม่กล้ามีเมียไม่กล้ามีครอบครัวเลยเหรอ
คือหนึ่งก่อนเราไม่มีเวลา เรามีเวลากับเรื่องแบบนี้กับงานนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยแล้วเห็นมากบางคนสวยมากบางคนหล่อมากบางคนรวยมากบางคนจนมากบางคนแบบนี้บางคนแบบชีวิตเต็มรูปแบบแต่ทำไมเป็นแบบนี้บางคนแบบทางสังคมแบบดีมากเลยนะคนอื่นอาจจะไม่ใช่เอ้ยคนนี้ไม่น่าจะมีเมียน้อยแต่ในความเป็นจริงโอ้ย บางคนสวยมากผัวไม่น่าจะทิ้งผัวไม่น่าจะมีเมียน้อยแต่ในความเป็นจริงคือโอ้ยคนเราเนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าวันนี้เราคิดแค่นี้นะอายุผมเท่านี้ผมคิดแค่นี้
ใช่ไหม เธออายุเท่าไหร่
อายุ34
โอ้เธอยังเด็กอยู่เลย
ใช่ครับจะมีความคิดแค่นี้เด็ก25ก็จะคิดแบบนั้นมัธยมจะคิดแบบนั้น
อืม
40จะอีกเวลนึง 50จะอีกเวลนึง 60อีกเวลนึงเคมีเปลี่ยนร่างกายเปลี่ยนวันนี้ผมอาจจะรักคุณมากนะแต่ว่าผ่านไป10ปีมันไม่เหมือนเดิมฮอร์โมนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนวันนี้เขารักเรามากไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เขาจะรักเราเหมือนเดิม
อืม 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 อืม
อันนี้คือกติกาเลยมันคือการสมัครใจที่เข้าไปเดิมพันและมันมีพร้อมที่จะ
อืม
ระเบิดมันจะปะทุวันไหนก็ได้บางคนอยู่ด้วยกันมา20ปี30ปีไม่เคยมีเลยแต่มาใจแตกตอนแก่
อืม
พังเลย
โอ้
ก็มี
บางคนเป็นเมียหลวงที่เป็นเมียหลวงช่วยใช้คำนี้เนาะเมียหลวงมืออาชีพ รู้ว่าตัวเองไม่สามารถสนอง เรื่องบนเตียงให้กับผัวก็ให้ผัวไปซื้อกิน
ครับ ปล่อย
อันนั้นก็เป็นทางออกทางออกหนึ่งถูกไหม
ถูกต้องครับคือกติกาในการที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอด และมันจะมีใครที่รับกติกานั้นได้
อ๋อ
ถ้าเขารับกติกาได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
มีไหมที่แบบเมียหลวงบอกเขาจะไปกินใครพี่ไม่เคยว่าแต่อย่ามีเป็นตัวเป็นตน
มี
พี่ฟ้องมันเพราะว่ามัน
เกินล้ำเส้น
ล้ำเส้นมันเปิดตัวเป็นตัวเป็นตนพี่จะไป
มี
ชั่วครั้งชั่วคราวไปซื้อกินพี่ไม่ติดแต่พอเปิดตัวหยามเกียรติกันฉันไม่ยอม
มี เหมือนผมบอกนั่นแหละว่าไม่มีใครออกแบบกติกามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขาจะวางกติกากันจะไปเอากติกาของครอบครัวอื่นมาไม่ได้บางคนเขาอยู่ด้วยกัน3คน4คนบางคนช่วยกันเลี้ยงลูกด้วยกันก็มีถูกไหม อย่างนี้มันบอกไม่ได้กติกาแล้วแต่ว่าคุณจะตกลงกันยังไงคุณสัญญากันไว้ว่ายังไงแค่นั้นเอง บอกไม่ได้
แล้วมีบางเคสไหมที่หนึ่งผัวไม่ได้อยู่กันสองเมียอย่างเงี้ย ไม่ได้อยู่กันสองคนมีสองเมียสามเมียสี่เมีย ในหนึ่งบ้านมีไหม ที่ฟ้องกันของคดี
มีไหม มีที่บอกว่า เขาเรียกแม่หนึ่งแม่สองแม่สามกันมี ถ้าเนี่ยจะไปเจอเรื่องมรดกถ้ามรดกปั๊บเมื่อไหร่เนี่ยจะเห็นเลยพอพ่อเสียปั๊บมีแม่หนึ่งแม่สองแม่สาม มันจะมีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน อุ้ยตาย
บางคนเนี่ยไปฟ้องแม่ไปฟ้องเมียที่สี่แต่ไม่ฟ้องแม่แม่สองแม่สามไม่ฟ้อง
มาเพราะเธอดีเพราะเธออยู่ใต้เงาฉัน
ข้ามสี่เลย ล้ำเส้น ใช่บางคนคือคนที่สองคนที่สามอาจจะยินยอมแต่คนที่สี่ไม่ได้ยินยอมด้วยเขาก็ฟ้องคนที่สี่อย่างเดียว
โอ้
เขาข้ามเลย
ลูกเมียน้อยสิทธิ์ของลูกเมียน้อย ได้เท่ากับลูกเมียหลวงไหมอันนี้พี่บอยอยากรู้ โตมาบางคนไม่รู้เลยว่าพ่อเรา ว่าฉันเป็นลูกเมียน้อย
คือที่จริงอ่ะ ตามกฎหมายเนี่ยถ้าพ่อแสดงตนโดยเปิดเผยเนาะพ่อรับรู้ทุกคนรับรู้รับทราบอาจจะเซ็นหรือว่าไปพาไปเปิดที่นั่นที่นี่แล้วทุกคนรู้ว่าเป็นลูก
เซ็น รับรองบุตร
ไม่ว่าลูกเมียหลวงกับลูกเมียน้อยเนี่ยในเรื่องของมรดกเนี่ยรับเท่ากัน
ไม่ถ้าเกิดโตออกมาปุ๊บเขาไปเซ็นรับรองบุตร
ก็ถือว่าเป็นพ่อลูกโดยชอบด้วยกฎหมาย
เท่านั้นเองไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่ใช่กรณีแบบเมียน้อยลูกเมียน้อยได้สิทธิ์เหมือนลูกเมียหลวง
ไม่เกี่ยว ถูกต้องครับ
แต่เมียน้อยไม่ได้เท่าเมียหลวงแน่นอนไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้แน่นอนไม่ได้
ทีนี้ก็จะ ถามเธอถึงทีมงานบ้างน้องๆผู้ชาย มาเปิดตัวให้แฟนเพจแม่บอยเห็นหน่อยมีแฟนกันหมดหรือยัง
มาเร็วๆ
ก็ยัง
เธอแค่ 34แล้วพวกนี้อายุเท่าไหร่กันเนี่ยเท่าไหร่
โสดครับ ไว้เลขสองเท่านั้นครับ
อ่ะ
หรอ
ใช่
แล้วพวกนี้ทำคดีเมียหลวงกันหมดเลยเหรอ
ต้องทำครับต้องทำมันเยอะมันเยอะต้องทำ
จริงโห แล้วเด็กพวกนี้มันจะมา ภาษาอะไรกับคำว่าเมียหลวงเมียน้อยอ่ะ
มันทำเยอะมันก็เข้าใจพี่มันทำได้ทำได้ทำได้ครับเข้าใจ
หรอเด็กๆก็หรอ แล้วมันไปเจอลุงเจอป้าเจอบรรดาฤทธิ์เดช
ด่าอย่างเดียว
ฝั่งทนายเมียน้อยมันไม่หงอเลยพวกเนี้ย
ด่าอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ด่าสวน
ต้องสวนต้องสวนคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำคดีเมียหลวงเมียน้อยทั้งหมด
ด่าสวน
อืม
อาจจะคนนี้ทำอย่างทนายอาคมอย่างเงี้ยรับเฉพาะคดีเมียน้อยไม่อาจจะทำคดีแพ่ง
อ๋อแปลว่าพัดไม่ได้บริษัทของพัดไม่ได้ทำเฉพาะทนายเมียหลวงเมียน้อยอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เรามีแพ่งเรามีคดีอื่นด้วยอ๋
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะต้องสลับกันอาจจะต้องให้ทำคดีเมียหลวงนะเป็นเคสนี้เขาก็รู้เขาก็ไปทำได้
อ อ๋อไม่เครียดไม่เครียดเดี๋ยวมาแบ่งจากเมียหลวงไปทำอย่างอื่นบ้าง
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือเด็กนิติแล้วเนาะจบนิติมา
ใช่ครับ
แล้วอยู่ดีทำไมเธอเอาพวกเขามาทำคดีเมียหลวงเมียน้อยอะเขา
เขาสมัครมาเอง ต้องถามเขานะเขาสมัครมาเอง
ทำไมแล้วทำไมถึงอยากจะมาทำคดีเมียหลวงเมียน้อยล่ะ
ก็ เห็นพี่พัฒน์เป็นไอดอลตอนนั้น
นี่
จริงเหรอ
จริงๆฮะเพราะว่าติดตามจากเพจ
เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าติดตามยังไม่มีใครแนะนำมาเพราะว่า
เขาดังใช่ไหมเขาออกทุกสื่อเลยอะตอนนั้นอะ
ตอน
ตอนนั้นดัง
ผมตั้งแต่3 ปีที่แล้ว
อืม
ตอนนั้นพี่พัฒน์ก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วแล้วก็ติดต่อ
เริ่มจากออนไลน์ก่อน
ใช่
อ๋อเหรอผู้ที่ตามเธอมาจากออนไลน์เหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไอดอลชอบเนี้ยเหรอ
ชอบ
ชอบครับเป็นไอดอล
ดีใจนะคะทุกคนวันนี้พี่บอยได้มาเจอพวกเขาแล้วก็ นี่คนนี้ พี่บอยบอกเลยไม่ต้อง ผัวไม่มีเมียน้อยก็ตามเพจเขาได้เพราะว่าเพจเขาสนุกอยู่
ครับผม
อันนี้จะพูดจริงไหมล่ะ
ครับผม
เขาชื่อเพจ Facebook ที่พี่บอยตามเขาทนายเมียหลวง
อ่า
ทนายพัฒน์ทนายเมียหลวงแต่ว่าเวลาตามเพจเขาบางทีเขาก็มีเพลงเหมือน
relax บ้าง relax บ้างครับผม
สนุก relax บ้างใช่ไหม แต่ว่าส่วนใหญ่อะค่ะก็ชีวิตจริงมันไม่ได้ relax ไงชีวิตจริงก็คือเมียหลวงโทรมาร้องไห้เมียหลวงโทรมาสาดความแค้นเอามันเต็มที่เลยพี่ไม่ยอม
<laughs>
พี่ไม่ยอมขอบคุณมากวันนี้สนุกมากขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนเลยวันนี้สนุกจริงๆแล้วก็ได้มีความรู้แล้วก็ได้คุยกับทนายพัฒน์ด้วยก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนดังเนาะ
ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ ดังแล้วเหรอดังแล้วนะอ๋อดังแล้วดังแล้ว
เป็นคนดังเขาเป็นคนดังเขาทำคดีดังมากคิดดูสิ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนบ๊ายบายนะทุกคนที่ติดตามขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
พวกเธอนอกจากฉันน่ะ จะมาสัมภาษณ์ทนายเมียหลวงแล้วนะคะฉันก็อยู่ฝั่งเมียหลวงเหมือนกันเพราะว่าบัวบงกชฉันก็เป็นคนช่วยนะคะในสงครามสมรสนะตอนนั้นนะคะก็เขี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เป็นฝั่งเมียหลวงกันทั้งหมดเราทำสำเร็จแล้วนะคะ